กาแฟที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง ที่ร้านของพี่หมูพี่แพดดี้นี่มีเมนูพวกนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ ฉีกไปเรื่องของสุขภาพอย่างเดียว ยังคงจะต้องเก็บความอร่อยเอาไว้ทำยังไง อาร์ แอนด์ ดี ให้รสชาติมันใกล้เคียงกับของเดิม
ครับ
ปลายทางของเรามันคือมันแค่นี้เองอร่อยไม่อร่อย
ครับ
อืม
การเลือกชนิดกับของนมเนี่ยมันมีผลกับรสชาติของกาแฟแต่ละแก้วมากน้อยแค่ไหนอะคะ ควรจะต้องคำนึงถึงเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้มากน้อยแค่ไหน ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ใครๆก็รักแล้วก็ใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ คอกาแฟก็มองหาทางเลือกเพื่อสุขภาพเหมือนกันค่ะ แล้วร้านหรือว่าคาเฟ่ของคุณล่ะคะ มีเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้หรือยังถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรนะ วันนี้ Insight A Cup by CP-Meiji มีคำตอบค่ะ ใน episode ที่มีชื่อว่ากาแฟสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ
แน่นอนค่ะ ยุคนี้ใครๆก็ใส่ใจสุขภาพตัวเองกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ออกกำลังกาย หรือเช่นเดียวกับคอกาแฟที่เริ่มมองหาเมนูกาแฟเพื่อสุขภาพกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคาเฟ่ของคุณกำลังมองหาเมนูกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ วันนี้พี่หมู พี่แพดดี้ รวมถึงพี่เสรีจะมาแชร์เทคนิคเรื่องนี้ให้ฟังกันแบบละเอียดยิบเลยค่ะ
น่าดีใจนะคะที่ตอนนี้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ทั้งเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกาย เครื่องดื่มนี่สำคัญเลยนะคะ อย่างกาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มหลักที่ต้องมีทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่รักสุขภาพก็จะต้องตามหากาแฟที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพของตัวเองเหมือนกัน ที่ร้านของพี่หมูพี่แพดดี้นี่มีเมนูพวกนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ของแพทมีบ้างค่ะ เพราะว่าร้านอยู่ใต้คอนโด และอยู่ติดกับฟิตเนส
ก็เตรียมบางเมนูสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้
แปลว่าก็มี
มี
ใช
แล้วคนนี้แล้วมันนิยมไหมคะ
่
คนชอบไหมคะ
ยังถือว่าเป็นส่วนน้อยอยู่ เพราะคนยังติดรสชาติ รสชาติคลาสสิก รสชาติเดิมๆอยู่
กลุ่มนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นเทรนด์ที่กำลังจะมา
ถึงแม้ว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อย แต่ก็เป็นกลุ่มน้อยที่น่าจะไปในทางที่เติบโตขึ้น
เออโตเร็ว
ครับ
เชื่อว่าใช่
ด้วย
เชื่อว่าจะโตขึ้น
ใช่
บาริสต้าก็จะต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าที่ทานเจอ่ะทานอะไรได้บ้าง ทานอะไรไม่ได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างบางกลุ่มกินคีโต vegetarian มีกี่ประเภทอีกอย่างเงี้ยค่ะคือรู้เอาไว้คร่าวๆไว้เป็นความรู้
ครับ
เราจะได้นำเสนอกับลูกค้าได้ถูก
คือพวกนี้เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนอะอย่างสมมติว่าเราอยากได้เมนูเพื่อสุขภาพที่รสชาติใกล้เคียงเมนูคลาสสิกอย่างเงี้ยเราก็ต้อง อาร์ แอนด์ ดี ใช้เวลาระยะหนึ่ง
พี่หมูพี่แพดดี้ย้ำตลอดเลยเนาะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของการ อาร์ แอนด์ ดี เพราะว่าตลาดตรงนี้มันโตขึ้น
ครับ
แต่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ พี่หมูพี่แพดดี้ไม่ได้บอกว่าฉีกไปเรื่องของสุขภาพอย่างเดียว ยังคงจะต้องเก็บความอร่อยเอาไว้ทำยังไง อาร์ แอนด์ ดี ให้รสชาติมันใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด
ครับ
ทำยังไงอะคะ <laughs> มันดูยากมากเลยอะ
คือเราต้องเข้าใจวัตถุดิบก่อนชิมเยอะๆรู้จักวัตถุดิบเยอะๆสารทดแทนให้ความหวานเนี่ยมันมีหลายตัวอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างถ้าเป็น ตัวที่ผมใช้บ่อย erythritol อย่างเงี้ยใส่เยอะก็ไม่ได้ใส่เยอะก็ขมความหวานเขาก็แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยอ่าเราเราเองก็ต้องมาประเมินว่าเยอะที่สุดที่เราใส่ได้คือเท่าไหร่หรือถ้าเกิดเราใช้พวกบางตัวอย่างพวกซูคราโรสเนี่ยมันหวานมากมันหวาน over มากเลยพวกนี้ก็ต้องใส่น้อยมากเลยหรือว่ากับบางคนที่แบบว่ายังพอทานน้ำตาลได้เราก็เอาน้ำตาลเทียมกับน้ำตาลจริงผสมกันก็ได้ก็ได้รสชาติที่ใกล้เคียงกับของเดิมโดยที่แคลอรี่อาจจะลดลงไปครึ่งหนึ่งแต่สำหรับคนที่กินแคลอรี่ไม่ได้เลยก็ต้องไปใช้น้ำตาลเทียมทั้งหมด
อืม ค่ะ
อย่างของแพทอย่างนี้ก็คือลูกค้าจะอยากรู้ส่วนผสมข้างใน อย่างเช่นว่าที่นี่มีนม low fat ไหม หรือว่าอย่างช็อกโกแลตอย่างเงี้ยคุณใช้ช็อกโกแลตอะไร ช็อกโกแลต process แบบไหน ส่วนประกอบในซอสช็อกโกแลตของคุณมีอะไรบ้าง บางทีเขาก็เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน สมัยก่อนเลยนะคะจะชอบเข้ามาถามว่าลาเต้เย็นที่นี่ใส่ครีมเทียมหรือเปล่า สมัยนี้ก็จะเป็นลาเต้เย็นที่นี่ใส่วิปครีมหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เหมือนเขาอยากจะรู้ว่าในหนึ่งแก้วที่เขาทานเข้าไปอ่ะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ซึ่งลูกค้าก็จะมามาบอกเราตรงๆเลยว่าเออเขาเขาทานอะไรได้ เขาทานอะไรไม่ได้
ครับ
มีอะไรแนะนำเขาไหม ซึ่งเรามองว่าก็เป็นเรื่องที่ดี
ดีนะ
เราก็ยินดีที่จะให้ให้ information ทั้งหมดเขาไปเพราะว่ามันคือเรื่องของสุขภาพเขา
ครับ อ่า
บางทีบางคนเขาอาจจะทานไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
บางร้านเดี๋ยวนี้เทรนด์อ่ะชอบทำลาเต้เย็น
อืม
แล้ว add วิปครีมเข้าไปเพื่อเพิ่ม texture บางอย่างเข้าไป
อุ้ยมันหอมมันมันมัน
ใช
ใช่
ใดๆห่นักกว่านี่นะ
ใช่แต่คราวนี้ ร้านที่ใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้แจ้งลูกค้าว่าในแก้วนั้นน่ะมีไขมันเพิ่มลูกค้าก็จะกินเหมือนแบบว่าเราแค่
ไป
อร่อย
กินลาเต้เย็นที่มีนมกับกาแฟ
อืม
โดยที่เราไม่รู้ว่า fat มัน over มากเลย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของนมเนี่ยมีผลกับสุขภาพมากๆประเภทของนมก็เยอะเหมือนกันเวลาเอามาผสมกับกาแฟเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากน้อยแค่ไหน
คนไทยก็ยังชอบกินนมที่เป็นไขมันทรานนะครับพวก condensed milk เป็นหลักเหมือนกันฉะนั้นจริงเราเราก็ต้องใช้นมที่เป็น dairy อะครับมาทำให้ texture creamy สู้กับพวก condensed milk ให้ได้
เดี๋ยวมันจะทำได้ยังไงอะพี่หมูมันยากมาก
ครับครับก็อาจจะต้องเป็นที่วิธีการทำแล้วนมในปัจจุบันมันก็หลากหลายมากเลยมีมีบางตัวที่แบบว่าเพิ่มความหวานได้โดยที่ไม่ได้ add on อะไรเข้าไป
ถ้าเกิดว่าอยากจะลดความมันจากพวกเอ่อครีมเทียม
อ่า
ค่ะ
เราก็อาจจะเพิ่มด้วยนม full fat
นม full fat ก็ได้
ใช้นมที่มีปริมาณไขมันเยอะขึ้น
ใช่
ทดแทนไป
เราก็ได้ไขมันที่ดีกว่าอ่าแต่ก็ยังเป็นไขมันที่เราย่อยสลายได้
อืม
หรือถ้าเกิดว่าอยากลดน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทดแทนด้วยนม lactose free ซึ่งมีความหวานน้อยอ่อนกว่าน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลจริง
ครับ
แล้วก็น่าดีใจนะคะ เพราะว่าเรามีทางเลือกของนมเยอะมากขึ้นในต่ลาดเยอะแบบเยอะ
ๆใช ค่ะ
ครับ
มากๆ แต่ฝ้ายเชื่อว่าหนึ่งคำถามสำคัญเนอะเพราะว่าปลายทางของเรามันคือมันแค่นี้เองอร่อยไม่อร่อย
ครับ
อืม
การเลือกชนิดกับของนมเนี่ยมันมีผลกับรสชาติของกาแฟแต่ละแก้วมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แพทมองว่าคนที่รักสุขภาพอะค่ะเหมือนเขาก็จะเตรียมใจเอาไว้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> ว่าแบบถ้าฉันจะรักสุขภาพฉันจะต้องทดแทนด้วยการตัดสิ่งนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาก็จะมีเขาก็จะมีความคาดหวังอยู่ในนิดนึงว่าเออมันอาจจะไม่ได้อร่อยนะแต่ถ้าเราสามารถปรุงให้อร่อย
อา ครับ
ขึ้น
ครับ
มันจะเกินกว่าสิ่งที่เขาคาดหวัง
เออ
อาใช่
แล้วเขาจะรู้สึกว้าว
จริงค่ะ
แพทเคยทำ experiment ครั้งหนึ่งคือแพทเปลี่ยนนมปกติแพทจะใช้เป็นนมสูตรธรรมดาเลย
ครับ
อ่าอ่า
ทีนี้แพทเปลี่ยนไปใช้ lactose free แล้วเสิร์ฟไปเลย ไม่มีใครรู้ค่ะ ทุกคนคิดว่าเป็นนมปกติหมดเลย แต่สุดท้ายเราก็เฉลยให้เขาฟังนะคะว่าอันเนี้ยวันเนี้ยเราใช้นมตัวนี้มาทำเป็นลาเต้เย็นนะคะ แล้วเราดู feedback ว่าเขารู้สึกปกติ หรือเขารู้สึกผิดปกติถ้าลูกค้าสามารถที่จะแบบลื่นไหลไปได้โดยที่เขาไม่ได้ติดอะไรเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ถือว่าเราทำสำเร็จแล้ว
ครับ
โหแสดงว่าตัวนี้ proof แล้วเรื่องของตัว
ครับ
ใช
lactose free ว่ารสชาติมันไม่ได้มาลดความอร่อยของตัวแก้ว
่ ไม่ได้มาเปลี่ยน
อาใช่
กาแฟ
อะไรด้วย ถ้าอย่างนม low fat หรือว่านม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat อย่างเงี้ยค่ะ กาแฟที่เลือกใช้เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง
อ้ออ้อใช่
โอ้อันนี้ก็มาถึงเรื่องสำคัญทุกคนคะคือการ
ครับ
match การจับคู่กัน
ครับ จับคู่กันให้ถูก
ใช่ค่ะ
ระหว่างเมล็ดกับนม
ครับ
ใช่ค่ะ
ไฟว่าทุกคนทุกคน
ง่าย
อืม
เนี่ยที่ดูอยู่เนาะที่มีร้านกาแฟหรืออยากจะเปิดร้านกาแฟของตัวเองอ่ะมีคำถามเนี้ยตัวโต
ครับ
question mark ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
match ยังไง
ถ้าเกิดนมประเภท low fat หรือว่าไขมันต่ำลงมาเนี่ย ก็คือแนะนำกับกาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วกลาง
คั่ว Medium
ใช
ครั่บ อย่า อย่าเข้มมาก
ใช่ค่ะ
เข้มมากตัว ตัวนมเขาสู้กับกาแฟไม่ได้ตัวที่ทำให้กาแฟคั่วเข้มกินง่ายก็คือ
สู้กับกาแฟไม่ได้
fat ในนม
ค่ะ
ไอพอเขาไม่มี fat คราวนี้กาแฟก็จะยิ่งแบบ heavy ยิ่งหนักมาก
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือถามลูกค้าเลยก็ดีเหมือนกัน เป็น feedback ที่ direct ที่สุดคือเสิร์ฟออกไปแล้วก็ไม่ทราบว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
ครับ
เราก็จะได้เก็บมาว่าเราควรที่จะปรับเปลี่ยนอะไร
ครับ
เราควรที่จะเสริมที่เมล็ด หรือเราควรที่จะ
ครับ
ทำยังไงกับนม
พี่หมูพี่แพดดี้คะ
ครับ
ถ้าเราจะสรุปชัดๆเลยสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าทำเมนูกาแฟเพื่อสุขภาพจะต้องดูอะไรบ้าง
หนึ่งเลยก็คือดูลูกค้าเราก่อนนะคะสำหรับแพทเนี่ยจะแบ่งเป็นช่วงอายุ อย่างเช่นแบบช่วงช่วงวัยรุ่นหน่อย แม้กระทั่งตัวเราเองเราก็กินลาเต้เย็นใส่ไซรัปรสชาตินู่นนั่นนี่ สามสิบสี่สิบ บวกขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องการความหวานที่ลดน้อยลง แล้วก็ปริมาณ fat ที่ลดน้อยลง อันที่สองเลยก็ดูว่าเมล็ดกาแฟที่เรามีอยู่แล้วในร้านเนี่ยรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหนคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม ถัดจากนั้นมาก็คือเราก็ดูว่านมตัวไหนที่เหมาะที่จะใช้กับเมล็ดที่เรามีในร้านมากที่สุด คืออาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแบบสุดโต่งจนเกินไป ไม่ต้องคั่วกาแฟมาเพื่อใช้กับนมตัวนี้ เราดูว่าเรามีอะไรแล้วเราเลือกนมแบบไหนมาใช้กับเมล็ดตัวนี้ดีกว่าค่ะ
เข้าใจลูกค้าแล้วก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามี
ใช่ค่ะสิ่งที่เรามีอันนี้สำคัญ
อืม ค่ะ
ครับ
พี่หมูอะค่ะ
เราอยากให้ ร้านทุกร้านอ่ะเข้าใจในเรื่องวัตถุดิบจริงๆว่าตัวเนี้ยสำหรับลูกค้ากลุ่มไหนทานได้ลูกค้ากลุ่มไหนทานไม่ได้ถ้าเกิดเรารู้จริงเวลาเราสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยเราสามารถตีโจทย์ให้เขาได้ ว่าเมนูในร้านเราเราจะเสิร์ฟตัวไหนให้เหมาะกับ สิ่งที่เขาต้องการได้เพราะว่าบางทีเราไปตีโจทย์แล้วโจทย์มันผิด โจทย์ผิดปุ๊บลูกค้าอาจจะเอฟเฟกต์เข้าโรงพยาบาลได้
แสดงว่าความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง แล้วก็
Food safety ก็ด้วยใช่
ใช่ food safety อันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของความอร่อยเนี่ยอาจจะตามมา
ครับ ใช่ที่สุดแล้วเราก็อยากได้เมนูที่อร่อยที่สุดแล้วลูกค้าปลอดภัย
ปลอดภัย น่าสนใจมากสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลคือมาจากความเข้าใจทั้งในตัวลูกค้าและในตัววัตถุดิบของเรางั้นฝ้ายถามตรงๆเลยนะคะควรจะต้องคำนึงถึงคิดถึงเนาะเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่กำลังมา แล้วแพทก็มองว่าน่าจะมีแต่ขาขึ้นอย่างเดียว ดังนั้นบาริสต้าเนี่ยควรที่จะรู้ศึกษาเรื่องของ food safety ศึกษาเรื่องของ nutrition เรื่องของคุณค่าทางอาหารหรืออะไรพวกนี้ด้วย มี option นี้เอาไว้ก่อนสำหรับลูกค้าด้วย
อืม
แล้วก็สำหรับตัวเราเองด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ
เรากลับมามองด้วยครับว่าเราจะเก็บ ingredient ยังไง หลายตัวไหมอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเห็นเมจิมี lactose free ที่เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยเราไม่ต้องเก็บนมหลายตัวครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย lactose free ด้วยเก็บตัวเดียวคุ้มเลยใช่
ใช้งานได้ไปเลย น่าสนใจมากประเมินตัวเองความพร้อมของเรา
ใช่ว่า ใช่
แล้วก็ไปไปเลือกเลือกเลือกนมที่มันตอบโจทย์ลูกค้าได้
ใช่ค่ะ
ครับ
กว้างขึ้นฝ้ายชอบค่ะทุกคนวันนี้รับรองนะว่าในช่วง A Taste ของเราตื่นเต้นแน่ๆนะคะสำหรับเมนูกาแฟเพื่อสุขภาพจะเป็นอะไรไปติดตามกันค่ะในช่วง A Taste ค่ะ
และในช่วง A Test หากใครกำลังคิดว่าเมนูกาแฟเพื่อสุขภาพถูกจำกัดในเรื่องของวัตถุดิบ หรือส่วนผสมแล้วแล้วก็ วันนี้พี่หมูกับพี่แพดดี้จะมาลองฉีกกฎเดิมๆ create เมนูกาแฟที่ต้องบอกว่าทั้งอร่อย และที่สำคัญตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป A Taste พร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง A Taste ที่เราจะมาคุยกันค่ะเรื่องของเมนูกาแฟที่เป็นเมนูทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพเนี่ยก็จะมีนมเข้ามาเยอะเลยค่ะก็คงจะต้องรบกวนพี่เสรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีครับ ถ้าเราพูดถึงนมจริงๆ แล้วเป็นเมนูสุขภาพอยู่แล้วแหละ ถ้าแบ่งตามหลักการมันจะมีอยู่ สาม ตัวหลัก ก็คือตัวนม full fat นม low fat แล้วก็นม non fat ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มีอีกตัวนึงก็คือนม lactose free ครับ fat ในนมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ประเด็นเดียวก็คือเรื่องของแคลอรี่ แต่ว่าใน fat ของนมเนี่ยเป็นข้อดีคือไขมันในนมเนี่ยเป็นไขมันที่ช่วยในการบำรุงสมอง
อ๋
อ่า
โครงสร้างของไขมันในนมครับ
อครับ
เราก็ไปลดแคลอรี่ได้โดยการขยับไปเป็นนมตัวอื่นที่ว่า
ครับ อ่า
อ๋อแสดงว่า มันเป็นถึงมันจะเป็นไขมันมันเป็นไขมันที่ดีแต่ถ้าอยากจะลดจริงๆก็มีทางเลือกแหละ
อ่า
ใช่ครับ
หลายๆตัวอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไป
ครับ
อืม
เออดังนั้นวันนี้เมนูที่เราจะมาทำท่านไหนก่อนดีคะ
ครับ
เอาของแพทแนะนำเป็น ingredient ก่อนละกันค่ะ
แพทก่อน ได้ครับ
อืม
เพราะว่าต้องบอกพี่เสรีนิดนึงว่าตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยคนหรือลูกค้าที่เข้ามาอย่างเงี้ยเขาต้องการที่จะรู้ ingredient ว่าเราใส่อะไรมากขึ้น
อืม
เพราะหลายๆคนก็จะทาน ไม่หวานมาก ไม่ทานครีมเทียม ดังนั้นเนี่ยแพทก็เลยทำเป็นซอสช็อกโกแลตที่ดีต่อสุขภาพ เราสามารถควบคุมความหวานในตัวซอสช็อกโกแลตได้ แล้วเราก็สามารถควบคุม texture ในตัวช็อกโกแลตได้
อืม
ดังนั้น ingredient ที่แพทเลือกใช้ก็จะมี หนึ่ง cocoa powder
อือหือ
สอง ก็คือน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ vanilla extract เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมหวาน
ครับ
ซึ่งเข้ากับช็อกโกแลตได้ดี แล้วก็ใส่เกลือ pink salt Himalayan salt ลงไปนิดนึง แล้วก็น้ำค่ะ จากนั้นก็นำทุกอย่างใส่ลงหม้อ แล้วก็ simmer จนกว่าเราจะได้ texture ที่เราต้องการ match คู่กับนมตัว
ตัวไหน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ค่ะ
ปกติ dark choc ถ้าเขาทำจริงๆ มันก็จะไม่มีไขมันของโกโก้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นการที่เขาเลือกใช้ตัว
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ต้องการความ
อืม
creamy
อืม
มันต้องการความความ dark ของมัน แล้วก็มีความหวานที่อยู่ข้างในครับซึ่งซึ่งตัว
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันตอบโจทย์และอีกอย่างหนึ่งเวลาลดไขมันลงเนี่ยเป็นนม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่ต้องเพิ่มมันจะเพิ่มตัวแลคโตสซึ่งทำให้หวานขึ้น
หมายถึงกระบวนการทำเหรอคะ
ใช่ใช่ทำให้หวานขึ้น อีกอันนึงคือเพิ่มโปรตีน ซึ่งโปรตีนในนมเนี่ยมันให้ความอูมามิ
อ่า
แล้วมันจะช่วย boost รสชาติของช็อกโกแลตที่เป็นแบบ dark choc ได้
อืม
ตรงกับเป้าหมายของพี่แพดดี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเราอยากให้รสชาติ
อืม
balance ระหว่างช็อกโกแลตกับกาแฟด้วย ไม่ช็อกโกแลตเกินไปแล้วก็ไม่กาแฟจนมากเกินไป
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อมันเลยเป็นตัวกลางในการเชื่อม
ใช่ตัวเชื่อม
ใช่ค่ะ
นี่คือเมนูแรกของเรานะคะ
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เรียบร้อยเราขยับมาที่อีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับ lactose free ครับเราต้องการความหวานขึ้นมาจากธรรมชาติ
อ่า
<laughs> ไม่ต้องการสารปรุงแต่งแต่เราจะเอา lactose free ทำให้ texture เขา creamy ขึ้นอ่าโดยเราจะเอาเขาไปปั่นให้กลายเป็นโฟมเราจะเสิร์ฟคู่กับช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราจะเอาไป chill เขานิดนึงเพื่อช็อตเขาจะได้เย็นแล้วโฟมก็เย็น
อืม โฟมนุ่มมากเลยค่ะ
ครับ
blender มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็ต้องมีเทคนิคหน่อยครับก็คือเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้ตัวนมของเราเนี่ยเย็นตลอดเวลาเพื่อที่เขาปั่นแล้วเขาจะได้คงสภาพ
ความเย็นมันช่วยได้ยังไงคะพี่เสรี
ความเย็นมันทำให้อากาศเนี่ยมันมีขนาดเล็ก เวลาไขมันไปหุ้มเนี่ยมันจะหุ้มตอนที่อากาศมันขนาดเล็ก มันก็ได้โฟมที่ละเอียดกว่า
ละเอียดจนไม่เห็นฟองเลยอะค่ะด้วยตาเนาะ
ครับ
ใช่
คือน้อยมาก
ตัว lactose free จริงๆแล้วเนี่ยตัวไขมันเนี่ยมันน้อยกว่านมปกตินิดเดียว มันยังอยู่ในจัดอยู่ในกลุ่ม
อืม
full fat อยู่
ๆ
แต่
ครับ
อ๋อ
ความเป็นสุขภาพของมันก็คือว่าการที่เราไม่ต้องใส่ไซรัปเพราะว่าตัว lactose free เนี่ยมันให้ความหวานจากนมที่หวานขึ้นกว่าปกติ
ครับ
แล้วก็เวลามันเจอกับกาแฟเนี่ยมันก็เลยให้โครงสร้างที่มันดี เพราะว่ามันจะมีความ
อืม
creamy ของมันอยู่
อืม
ครับก็เลยเป็นคาปูที่ดี เพราะคาปูต้องการความ creamy ของมันอยู่
เราก้าวข้ามภาพจำเดิมๆที่ว่าอาหารเพื่อสุขภาพเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมันจะต้องมีแค่เมนูคลาสสิกเฉยๆอ่ะพอเราใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป เลือกวัตถุดิบสนุกกับเขาหน่อย ใส่ใจหน่อยว่าอะไรคู่กับอะไร
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช้วิธีการแบบสนุกสนุกแบบพี่หมูที่มาเปลี่ยน
ใช่ ครับ
lactose free ขึ้นมาเป็นแบบโฟมฟองที่หนานุ่มขนาดนี้ฝ้ายว่ามันสร้างความประทับใจแล้วก็
ครับ
พาเราไปสู่อีกจักรวาลหนึ่งของของรสชาติที่มันเยอะมากๆ แล้วก็สนุกมากๆสำหรับคนรักสุขภาพด้วย
ครับ
สำหรับใครนะคะที่ได้เทคนิคจากพี่หมูพี่แพดดี้แล้วก็วิธีการเลือกนม แล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่องของธรรมชาติของนมทางเลือกเพื่อสุขภาพ แต่ละตัวไปแล้วจากพี่เสรี เอาไปทำอะไรเมนูไหนพัฒนาอย่างไรเอามาแชร์กันด้านล่างเนาะดังนั้น อี พี ต่อไป อย่าพลาด
ครับ
พี่หมูชอบกินลาเต้ไหมคะ ชอบทำไหม
โอ้ชอบเลย
ชอบเนาะสายเทเหมือนกันไหมคะ
ครับ
สายเทเลยค่ะ
สายเท
เทเลยค่ะ
เทไล latte art ค่ะ
ใช
เราจะมาเรียนรู้จากบาริสต้าคนพิเศษที่จะให้เกียรตินะมาคุยกับเรามาแชร์แบบไม่กักเหมือนพี่หมูพี่แอดดี้เนี่ยแหละ
่
เหมือนพี่เสรีเลยมาแชร์กันนะคะ ใน episode หน้าติดตามค่ะสำหรับสาย latte art วันนี้ขอบคุณพี่หมู พี่แพดดี้พี่เสรีมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
เจอกันนะ อี พี หน้าค่ะ ค่ะเรามีอีกหนึ่ง latte artist ที่มีดีกรีระดับแชมป์ไม่ใช่แค่ประเทศนะคะ แต่ว่าไปมาหลายที่ทั่วโลกแล้วด้วยค่ะ
ถ้าสำหรับแบงค์แบงค์คิดว่ามันเป็นเรื่องของสามอย่าง อากาศนม แล้วก็ความร้อน